ครับเราจะทำการเอาหัวมันออกครับที่ต้นที่เราตัดออกไปนะครับเมื่อกี้นี่ครับจะย้ายครับจะย้าย มัน5 นาทีครับที่เขาเอาไปต้มไปเชื่อมกันนะครับ ครับดูหัวครับมันปีกว่าแล้วครับนี่ เราจะออกจากต้นขนุนเราครับนี่ ทำให้ขนุนเราตายด้วย ขยแย่งอาหารของเราครับวันนี้ก็จะออกครับเราไปปลูกที่อื่นนะครับ นี่ครับปลูกเยอะๆครับนี่ เอาไปปลูกที่อื่นครับผม ครับลองทำดูครับ ดูหัวเขาเข้าไปใหญ่ๆแค่ไหนครับผม อันนี้ก็จะออกก่อน ไปทำความสะอาด ต้นขนุนด้วยครับผม ถือโอกาสออกเลยครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูหัวกันครับ หัวเขาใหญ่ขนาดไหนครับผม มันเป็นปีครับผม ต้นใหญ่นะครับผม นั่นแล้ว ดูครับดูดิตรงนี้ตรงรอยหัวครับว่าเขาจะมีหัวมันใหญ่ขนาดไหนครับผม เอาไปทำของหวานครับหรือว่าต้ม จะเอาไปเผาก็ได้ครับ ดูหัวครับดูหัวมันครับ ใหญ่แค่ไหน โอ้ถึงแล้วนี่วันหัวใช้ได้หรือเปล่ามันหัวเป็นปีแล้วนี่ หัวเข้ามาฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับหัวเขา ใหญ่อยู่ครับผมใหญ่อยู่ นี่แหละครับผม ครับ หัวเขาโอ้โห ยาวใหญ่ครับยาวใหญ่นี่มาถึงนี่เลยครับหัว โอ้ตายตายสับ หัวเขาอีกต่างหาก ยาวใหญ่ครับยาวใหญ่มาถึงนี่เลยครับเมื่อกี้มันจะหัวยาวปานนั้น มาถึงนี่เลยครับผม ยาวใหญ่ครับยาวใหญ่ นี่ครับมาถึงนี่เลย โอ้โห เราจะปานลงข้างล่างนี่มัน นี่ครับ มาถึงนี้เลยครับผม โอ้ตายสับ ครับหัวใหญ่มากครับ ไม่คิดว่าจะหัวใหญ่ปานนี้ หัวใหญ่งี้กินได้หรือเปล่าเผาได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับนี่ นี่ครับผม ดูครับดินแข็งขนาดไหนครับดู ดูครับดูว่าหัวใหญ่ขนาดไหนยาวขนาดไหน โอ้ตายถึงนี่เลยนี่หว่านี่ พอแล้วโดนต้นขนุนเรา นี่ครับผม นี่ครับฝั่งนี้หัวนี่ครับผม เอาไปเชื่อมเอาไปเผาสบายสบายครับผม เดี๋ยวสับก่อนนะครับผม โอ้ ตายมีดเราก็มีเลยครับผม มีดเราก็มีครับ โอ้มัน ขนาดนั้นเฉยเลยวะเนี่ย แสดงมันแก่มากแล้วครับเนี่ย นี่ครับผม ครับ เห็นครับนี่ครับหัวมันครับหัวมัน5 นาทีครับนี่ ครับ โอ้ ไม่5 โลหรือ6 โลเนี่ยครับ นี่ครับใหญ่จริงๆครับ นี่แค่หัวเดียวนะครับยังมีอีกครับนี่ นี่หัวแรกครับนี่ ยาวครับ เกือบเมตรเลยครับนี่ เห็นกันเลยครับนี่ อันนี้คือต้นที่ผมตัดเมื่อกี้นี่ครับ เดี๋ยวดูอีกทีครับว่าเขาจะมีกี่หัวครับ ต้องดูครับ มันจะหัวเล็กๆครับผม นี่ก็หัวเล็กครับ นี่เต็มหมดเอ้ยหัวใหญ่อยู่ครับนี่ เขาเข้ามาฝั่งนี้ครับเข้ามาฝั่งต้นขนุนไม่ได้ครับต้องสับออกไปเลย นี่ครับเต็มเลยครับฝั่งนี้ หัวเล็กๆหัวน้อยเต็มเลยฝั่งนี้ นี่ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นหัวเล็กครับ นี่ครับเล็กกับเล็กจริงๆครับ ครับ หัวเล็กครับหัวเล็กฝั่งนี้ สงสัยจะมีหัวใหญ่อันเดียวนะครับผม ฝั่งนี้ก็มีแต่หัวเล็กครับผม โอ้เจอหัวใหญ่นะครับตัวนี้ เจอหัวใหญ่ฝั่งนี้แต่โดนสายน้ำไม่น่าล่ะดินถึงละแหงครับนี่ครับลุยสายใหญ่โอ้หัวใหญ่ครับตัวนี้หัวใหญ่ครับ อันนี้หัวใหญ่มากเลยครับตัวนี้ เพราะว่าดินเขาละแหงขึ้นมาครับ เจอสายน้ำอีกต่างหากโอ้ เดี๋ยวครับลองดูครับลองดู ว่าเขาจะใหญ่แค่ไหน มีอยู่สองหัวครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะเจอสายน้ำครับผม ค่อยทำครับตอนนี้ โอ้ตาย โอ้หัวใหญ่โดนแล้ว โอ้นี่ก็โดนนี่แล้วครับผมหัวโดนสายน้ำครับ โอ้ยาวเลย แม่คุณไปตับสายน้ำ นี่ดูครับดูการสับครับ โดนสายน้ำไม่ได้ครับ จะโดนสายน้ำครับผม แต่หัวเขาใหญ่อยู่ครับผม โอ้เลย ออกแค่นี้ครับเพราะว่าจะโดนสายน้ำเราโอ้ข้างล่าง มาฝั่งนี้ก็มีครับผม แค่นี้แหละครับผม โดนสายน้ำ เราก็ไม่ได้กินหมดหรอกครับมันเยอะเกิน กินแค่อันใหญ่ก็พอแล้ว นี่ก็เราจะออกครับ นี่ครับสองหัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ครับมันครับโซนสับครับนี่เห็นครับนี่ หัวเล็กครับแต่อร่อยครับเผา ทำอะไรก็ได้ครับ นี่ครับผม ก็ เอาเท่านี้พอทั้งวันนี้ ที่แล้วก็ขุดทิ้งแล้วครับเนี่ย จะเอาต้นไปปลูกใหม่ครับผม เอาต้นเขาไปปลูกใหม่ตัวนี้ไม่ได้ครับแย่งอาหารเรา ทำให้ขนุนเราเสียของ ต้องออกแล้วครับผม ต้องขุดออกแล้ว โอ้ตาย มันก็แข็งครับ นี่ครับผมต้องเอาออกแล้วต้นเขาใหญ่มากเลยครับ ไม่รู้จะขาดหรือเปล่าครับเนี่ย เขาอยู่ลึกขนาดนั้นแล้วก็หัวก็ยังมีเยอะแยะอยู่ครับผม โอ้ หนักเอาการครับตัวนี้ พยายามออกครับผม จะเกิดต่อไม่ได้ครับ ดูเลยครับเสียงเสียบสับหัวเขา โอ้โหไม่ ยังไม่ขยับขยื่นเลยครับ โอ้ต้องพักก่อนครับไม่ไหวแล้วไงเนี่ย เขาใหญ่เกินครับ ต้นเขาใหญ่เกิน ครับ ต้นเขาใหญ่เกินจริงๆครับ โอ้นี่หัวเต็มเลย ไม่ขยับขยื่นเลย ครับผม นะครับพยายามออกก่อนครับ นี่แหละครับหัวเขายังมีครับผม โอ้ เอา เกือบไม่ไหวครับดูแล้วหัวยังขึ้นมาอีกครับผม โอ้ นี่แหละครับหัวเขายังมีอยู่ครับยังเต็มยังหักเพียบเลยครับนี่ นู่นครับยังหักเพียบมาเลยเลยครับผม โอ้เหนื่อยครับผม คลิปนี้ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับกว่าจะเอาหัวมันนี่ออกได้ครับไม่ธรรมดาครับนี่ครับ หัวใหญ่จริงๆครับ โชว์ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ